ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณพระเยซูคริสต์ ที่ทรงเป็นแบบอย่างของผู้ที่มีหัวใจถ่อมและปรนนิบัติผู้อื่น อิสยาห์บทที่ 42 ข้อ 1 กล่าวว่า จงดูผู้รับใช้ของเรา ผู้ซึ่งเราเชิดชู ผู้เลือกสรรของเรา ผู้ซึ่งใจเราปิติยินดี เราได้เอาวิญญาณของเราสวมท่านไว้แล้ว ท่านจะส่งความยุติธรรมออกไปให้แก่บรรดาประชาชาติ พระเจ้าที่รัก ลูกขออธิษฐานเผื่อผู้รับใช้ทุกท่าน ไม่ว่าจะอยู่ในคริสตจักร ในหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆ ที่กำลังทำหน้าที่ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าอยู่ ขอพระเจ้าประทานกำลัง ประทานสติปัญญาให้กับทุกท่าน ขอทรงอวยพรในการสอน ในการสร้างสาวก เพื่อจะทำให้พี่น้องผู้เชื่อเติบโต และจำเริญขึ้นในหนทางของพระองค์ สิ่งใดที่ผู้รับใช้ยังขาดอยู่ ขอพระเจ้าทรงเพิ่มเติมให้ และขอให้ชีวิตของผู้รับใช้ทุกท่านเป็นพรต่อผู้อื่นสืบไป ลูกอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน